จินตนาการว่าคุณกำลังดำน้ำแล้วเห็นเงายักษ์ใหญ่กว้างเท่ารถบัสว่ายมาทางคุณ ปากกว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร อ้าโหวง นี่คือปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ที่น่าประหลาดคือ มันไม่ได้สนใจคุณเลย มันกำลังหาอะไรที่เล็กกว่าเมล็ดข้าวกิน นี่คือฉลามวาฬหรือ whale shark สัตว์มีเกล็ดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ยาวได้ถึง สิบแปดถึงยี่สิบ เมตร หนักกว่า ยี่สิบ ตัน ใหญ่กว่าช้างแอฟริกันถึง สาม เท่า แต่กินแค่ plankton สาหร่ายขนาดจิ๋ว และปลาตัวเล็กๆ เท่านั้น วิธีกินของมันน่าทึ่งมาก ว่ายอ้าปากกว้างไปพร้อมๆ กับกรองน้ำทะเลผ่านเหงือกที่มีตะแกรงพิเศษ ทุกวันต้องกรองน้ำทะเลกว่า หกพัน ลิตร เพื่อกินอาหารให้พอกับร่างกายมหึมา ลายจุดเป็นตัวฉลามวาฬไม่ซ้ำกันแม้แต่ตัวเดียว เหมือนลายนิ้วมือของมนุษย์ นักวิทยาศาสตร์ใช้ลายนี้ระบุตัวตนและติดตามการเดินทาง พบว่ามันอพยพข้ามมหาสมุทรเป็นระยะทางหลายพันกิโลเมตร ฉลามวาฬเป็นสัตว์โซเชียลและมีมิตร มักว่ายเข้ามาใกล้นักดำน้ำด้วยความอยากรู้อยากเห็น บางตัวให้นักดำน้ำตูกท่อง หรือว่าว่ายไปด้วยกันได้ กลายเป็นประสบการณ์ที่หาได้ยากที่สุดในชีวิต แต่ยักษ์ใจดีตัวนี้กำลังเผชิญอันตราย ถูกล่าเพื่อเอาครีม ถูกเรือชนบาดเจ็บ และสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย ปัจจุบันจัดเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ ฉลามวาฬสอนเราว่าความยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากความดุร้าย และความอ่อนโยนไม่ได้หมายความว่าอ่อนแอ บางทีสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกกลับมีหัวใจที่ใหญ่ที่สุดด้วย